ครับก็ผ่านไปอย่างสมบูรณ์แบบครับพิธีเปิดกีฬาฟุตบอลกระต่ายต้านภัยยาเสพติดประจำปีงบประมาณ 2566 นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเทศบาลตำบลพรานกระต่ายนำโดยท่านนายกอานนท์อภิชาตตรากูล คณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่พนักงานทุกฝ่ายที่ทำให้เกิดงานที่สวยงามมากครับ คู่แรกในด้านฟุตบอลเป็นการฟุตบอลระหว่างทีมทุ่งเมืองอะคาเดมี่ครับ อยู่ในชุดเสื้อ สีออกโทนชมพูจางๆ สีส้มดำก็คือทีม อนุบาลพรานกระต่ายนะครับผู้ตัดสินในสนาม คู่แรกในวันนี้ก็จะเป็น สุรเชษฐ์ทองคำกับไพฑูรย์ไพโรจน์ครับ
บอลสู้ไหมล่ะ สู้ไหม นี่เทคโอเวอร์มาจากผาแก้วดีเจเหรอครับ ยะ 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 ทีนี้เทคโอเวอร์จากผาแก้วเหรอครับ เปลี่ยนผู้จัดการทีมใหม่ครับ
มันแน่นะครับคู่แรก
ไอ้จังเลยจ้าเข้า ไอ้เจ้าจ้า
อนุบาลพรานกระต่ายครับโค้ช เบอร์ยังไม่ใส่เบอร์ยังไม่ใส่ ครับรายชื่อสองทีมก็ส่งมาแล้วครับทุ่งเมืองคาร์บี้ผู้เล่นหมายเลข20วิชัยราชอ่องครับผู้รักษาประตูหมายเลข23อินทัศน์ แล้วก็ หมายเลขอินทัศน์ส่องแสงครับ13พัทรนันท์ถมทองครับหมายเลข4พีรพลการเวกครับแล้วก็26ธนาวุฒิโยชนะหมายเลข16ธินกรเดชผลหมายเลข7ณัฐวีผู้จีนนะครับหัวหน้าทีมสิริชัยราชอองครับผู้จัดการทีมวัฒนาเนียมนิ่มครับ ผู้ฝึกสอนเอกภาพอ่องรุ่งเรืองครับ ทางฝั่งทีมอนุบาลกระต่ายพอดีเอาไปใส่เบอร์ไม่เป็นไรครับใส่เบอร์เสร็จแล้วขอด้วยนะครับ ฟุตบอลสนามแห่งนี้ จัดรายการมาหลายสิบปีนะครับตั้งแต่ ยุคชมรมฟุตบอลพระกระต่าย ยุคครูเป้าอาจารย์พรชัยนาทีประสิทธิพร อาจารย์สุทัศน์เพชรรัตน์ อาจารย์สิงห์ชัยขอนทองแล้วก็อาจารย์ใหญ่ ทราบมาว่า เป็นตำนานนะครับสนามนี้สนามเกมกำลังจะเริ่มครับ หัวตัดสินสุรเชษฐ์ทองคำ บอลเริ่มคิกออฟครับ ทุ่งเมืองได้คิกออฟเคลียร์บอลเล่นก่อนครับทุ่งเมือง พัฒนานันท์ถมทองโอ้โดน ทักทาย คู่ต่อไปก็เตรียมตัวนะครับทีมไหนมาแล้วยังไม่ส่งรายชื่อก็มารับใบส่งรายชื่อได้เลย
เดี๋ยวนะคะ ขอประกาศนิดนึงนะคะ ไม่ดังค่ะ ไม่หนูก็ดัง ดังดังนะดังนะ ค่ะขออนุญาตแจ้งไปยังเต็นท์ต่างๆนะคะ นักกีฬานะคะ น้องๆหนูๆที่มาแข่งนะคะ ให้มารับน้ำแข็งนะคะ ที่กองอำนวยการพร้อมน้ำดื่มได้เลยนะคะ เรามีน้ำแข็งกับน้ำดื่มให้นะคะ ขออนุญาตแจ้งไปยังผู้ควบคุมทีมทุกทีมนะคะ ที่พานักกีฬามาแข่งขันในวันนี้นะคะ มีน้ำแข็งกับน้ำนะคะ อยู่ที่กองอำนวยการค่ะ
ขอบคุณเจ้าที่ครับทุกทีมทราบแล้ว ก็เชิญมารับน้ำแข็งได้นะครับตอนนี้ทุ่งเมือง หมายเลข8ของทางฝั่งทีมอนุบาลพรานกระต่ายรายชื่อใส่เบอร์เสร็จแล้วขอด้วยนะครับ ขอคืนหลังมาทีมเวิร์กแล้วปิดเปี้ยปะกันแล้วครับตอนนี้อนุบาลพรานกระต่าย เติมไปแล้วนะครับหมายเลข11บอลทุ่มของอนุบาลพรานกระต่ายครับโดยผู้เล่นหมายเลข11มาที่10ขอคืนไป ทุ่งเมืองเข้ามาบล็อกเร็วนะแม่เพิ่งจะเล่นฟุตซอลปตท.สผ.นะครับนี่ทุ่งเมืองอาคาเดมี่ คุณต้นวัฒนาเนียมนิ่มก็ส่งเสริมเด็กได้อย่าง ยอดเยี่ยมครับ ส่งหลายรายการโอ้พลิกสวยครับตรงนี้แม่ ไปไม่ได้ครับเปลี่ยน ทางมาทางซ้าย ทุ่งเมืองเข้ามาเพชรเร็วแล้วครับ บอกจู่ไหมตรงนี้ ที่ออกมาไม่ผ่านหมายเลข6ยิงไกล ซึบผู้สาประตูขวาไว้ได้ครับลูกนี้สิริชัยราชองเปิดออกมา ไม่ได้ครับเตะอีกเปิดมาติดโอ้โหลูกนี้เข้ามาลุมกันเร็วแล้วครับ ล็อกซ้ายวนออกมา เปิดมาถูกเมืองสกัดไปไม่ไปสักที ไปมาได้ไหม มาแล้วครับตำนานฟุตบอลพรานกระต่ายอีกท่านหนึ่งนักฟุตบอล สัตยาสัจจะหัตยาสม สนามแห่งนี้เคยเจอ
แข็งแรงดีแล้ว
ดีเจน้ำแดงเคยเจอ
ยังไม่ร้อย
สโมสรทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ด้วยบ้างเนี่ยถ้าจำไม่ผิด เทคโนภาคเหนือแชมป์เขตสนามแห่งนี้นะครับ ขอบคุณผอ.โรงเรียน อนุบาลพรานกระต่ายนะครับที่เป็นสนามสร้างตำนานนะครับสนามแห่งนี้เปิดเข้าไปโอ้โหเลยออกหลังครับ
โอ้ย อะไรของพี่โกมินนักหนาเนี่ย
<laughs> โอ้โห เรื่องฟุตบอลถ่ายรูปฟุตบอล ครูฟุตบอลครูภาคฟุตบอลผมนะครับเอสัตยาครูเป้าเนี่ย สุดยอด แต่มุมของทางฝั่งทีม ตอนนี้นายกอานนท์ซ้อมหนังกระติกจะล้มแชมป์ให้ได้ครับ โอ้โหนี่ โอ้ล็อกไหลไปโอ้โหสวยครับตรงนี้ทุ่งเมืองสกัดเร็วมาก
น้ำเมนเปลี่ยนตัวเหมือนเดิมนะครับ
ยิงไม่ตรงกรอบ
เปลี่ยนตัวเพราะว่านักกีฬาเขานั่งฝั่งนู้นให้เปลี่ยนฝั่งนู้นได้เลย คนไหนออกคนนอกเข้าแค่นั้นเอง
นักกีฬาเปลี่ยนตัวตรงจุดกลางสนามนะครับอยู่ฝั่งโน้นก็เปลี่ยนฝั่งโน้นได้เลยครับ แต่เปลี่ยนตรงจุดกลางสนามครับให้คนไหนออกก่อน เปลี่ยนได้ตลอดครับเพื่อให้นักกีฬาได้พักเหนื่อยได้เล่นกันทุกคนทุ่งเมืองปอดออกมา ล็อกไว้ได้ครับคู่ต่อไปดูโปรแกรมด้วยนะครับใครพบใคร ล็อกซ้ายยิงโหติดบล็อกไปไม่ได้ครับแม่ทุ่งเมือง ติดตามดู คลิปย้อนหลังใน YouTube ด้วยนะครับ เพื่อที่จะสมบูรณ์แบบเวลาทำประตูได้ส่งรายชื่อด้วยนะครับชื่อนามสกุลใส่เบอร์ ทุกท่านนะครับ ผู้สาประตูล้มตัวรับไว้ได้ครับแม่ลูกนี้สิริชัยราชองออกบอลเร็วมาก เปิดมาไม่มีใครกองหลัง อนุบาลพังกระต่าย ใส่เบอร์เสร็จแล้วคนนะครับอนุบาลพังกระต่ายไหลออกข้างมา กระชากไปได้ไหม โดนบล็อกออกมา จังหวะทัดบอลผู้ตัดสินไปทุนไปรอดเชียร์ทางฝั่งทีม ทุ่งเมืองอาคาเดมี่ได้ทุ่มบอลเข้ามาครับ ทุ่มเข้ามา มอง ปึ๊บเล่นสั้นๆก็ทุ่งเมืองกิ้งไปโดนตัดบอลได้ไหมลูกนี้เปิบโอ้โหโดนดักไว้ได้โอ้โหอนุบาลพังกระต่ายตัดบอลได้ครับโอ้ยกหนีสวยครับลูกนี้ เลี้ยงบอลจี้เข้าหาเส้นกรอบเขตประตู
เสมอยิงลูกโทษนะ
ไม่ผ่านกองหลังทุ่งเมืองเคลียร์ออกไปได้ครับ
ยิงลูกโทษนะครับ
บอลทุ่มของทางฝั่งทีม อะไร โอเคเยี่ยมมาก
ถ้าเสมอยิงจุดโทษนะครับไม่มี
เสมอยิงจุดโทษครับ คืนหลังมากองหลังธนวัฒน์โพธิบัลลังก์ธนวัฒน์ออกซ้ายมา ไปได้ไหมคืนมาอีกทีหนึ่ง
เด็กชุดนี้อยากทำมีการขายบอลด้วย
ให้มาที่ พุทธิพัฒน์กาวงบิน
อยู่ใกล้ๆนะ
โอ้โหตรงตัวครับ
ใครคนนู้นน่ะนะ
เปิดออกมาทุ่งเมืองจับบอลลงได้ไหมดูดบอลลงได้อ้าวกลายเป็นส่งบอลให้ครับพอดีว่ากองหลังยังมาได้ครับนัทวีผู้จีน บอกไม่อยู่ครับแม่ลูกนี้ประตูยังเหนียวครับสิริชัยราชอองของทางฝั่งทีม ทุ่งเมืองคาเดมี่สิริชัยเปิดไกลออกมา
เจ้าของทีมเนี่ยเกียร์เนี่ยครับเจ้าทีมเกียร์
โอ้โหดึงบอลล็อก90 องศาเลยแม่ลูกนี้ โอ้ธนวัฒน์โพธิบัลลังก์เปิดออกไป เกี่ยวพลิกได้ไหมทุ่งเมืองบล็อกเข้ามา ประกบเตะจะศิรวิทย์ถาวรศิรวิทย์
สีส้มแล้วดูเก่งกว่าว่ะด้วย
ได้ทุ่มครับทางฝั่งทีมอนุบาลพรานกระต่าย ทุ่มเข้ามา สกัดออกมาด้านนี้ อย่างไรของบอลจ่ายย้อนกลับมายาวนะครับพุทธิพัฒน์กาวงวินเข้ากลางมาหาที่ธนวัฒน์โพธิบัลลังก์ธนวัฒน์สัดไก่ไม่ตรงกรอบครับแม่ตรงนี้
ไม่งั้นที่8นี่นมโผล่แล้ว
ยัง0-0นะครับบุกมากแต่ว่ายังทำสกอร์ไม่ได้นะครับอนุบาลพรานกระต่ายชุดเสื้อสีส้ม ทุ่งเมืองสีครีม
แล้วที่อื่นก็มีจัดกันเรื่อยเหมือนกันเนาะนะเนาะ
หนังสติ๊กเกอร์กำลังสมัครรับสมัครหน้างานนะครับเตะเป๊ะไปเช่นกัน
บอมจะสิ่งกันที่ไหน
โอ้ล็อกหลบมาได้ไหมลูกนี้พุทธิพัฒน์กล่าววงวินออกสายไป
เราพวกไข่ไว้
พุทธิพัฒน์ จ่ายย้อนมาตั้งหลักใหม่ที่ธนวัฒน์โพธิบัลลังก์ยิงไกลนะครับธนวัฒน์โพธิบัลลังก์โม่ของหลังบล็อกไว้ได้จังหวะ2เป็นของทุ่งเมือง3อีกทีทันไหมลูกนี้กิตินันท์สวนิชกิตินันท์ป๊บนี่ของหลังเคลียร์ออกมาทันครับลูกนี้ อนุบาลเก็บจังหวะ2ได้ครับเกี่ยวพลิกไปได้ไหมลูกนี้อนุบาลอนุพัฒน์กล่าววงบิน อนุพัฒน์ล็อกหลบไหลขึ้นหลังมา โอ้มีกองหลังซ้อนบังอยู่ครับธนวัฒน์โพธิบัลลังก์ ธนวัฒน์ให้ไปที่กิตินันท์สวนิชโอ้โหไม่ตรงกรอบ เกือบได้ลุ้นเหมือนกันจังหวะแรกครับได้ส่องแต่ไม่ตรงกรอบทางฝั่งทีม อนุบาลพรานกระต่ายครับ บริการทีมว่าผอ.ประจักษ์นะ ประจักษ์ ศรีพรหม
จากไทย
ประจักษ์ชัยศรีพรหม สวัสดีฮะเด็กๆได้มีโอกาสเล่นนะเทศบาลตำบลบางกระต่ายก็จัด กีฬาฟุตบอล
จะแบ่งเงินไปให้คนละพันพัน แล้วเหลือกูจะเอาค่าน้ำมันไปมั่ง
สนามแห่งนี้เนี่ยโอ้นักกีฬาจอมยุทธมาเพียบหลายจังหวัดนะครับ ลูกบอลแต่มุมของทางฝั่งทีม อนุบาลพรานกระต่าย โอ้ผู้สาประตูคว้าไว้เลยครับสิริชัยราชออง เปิดออกมาลูกเป็นออกด้านข้าง ปรับทันไหมไม่ทันครับลูกนี้
เพราะบอลมันง่าย
ทุ่มเข้าไป
ถ้ามันทำมาแปลกนะถ้ามันไม่
อนุบาลพรานกระต่ายโอ้โหลูกนี้ สิริชัยราชอองนี่โอ้เซฟไว้ได้ รับจังหวะได้หลายจังหวะแล้วครับ อนุบาลพรานกระต่ายออกข้างมา ไปได้หรือไม่ครับลูกนี้สรวิทย์ถาวรสรวิทย์ล็อกมา เปิดไปได้ไหมกิตตินันสรวิทย์กิตตินันสัดไก่ตรงกรอบไหมลูกนี้มา สิริชัยราชอองยังคว้าไม่ได้ออกบอลแล้วมา ติดกองหลังธนวัฒน์โพธิบัลลังก์ธนวัฒน์ เอาลงนะครับตรงนี้ เอาลูกนี้ไถ่ได้ไหมเอา1 2 3โอ้โหเคลียร์ไปได้ครับกิติวัฒน์โพธิบัลลังก์เกือบไปกันธนวัฒน์ โอ้เกือบแล้วเดี๋ยวนะครับโดนบุกอยู่นาน
เด็กในหมู่บ้าน เดียวกันหมู่บ้านเดียวกันหมู่บ้านเจมส์นี่
ตัวตึงความหวังของหมู่บ้านแล้วครับเนี่ยทุ่งเมือง
หมู่บ้านทุ่งเมืองอะ
ได้ทุ่งครับทุ่งเมืองอะคาเดมี่ทุ่งไป โอ้เคลียร์ออกมาได้ครับตรงนี้ไปแล้วทางฝั่งอนุบาลทางอากาศจิ้มหนีออกไปได้ครับนี่สรวิทย์ถาวร ลูกนี้
รออะไรเล่า
1 2 3โอ้โหโอ้ประตูซ้ำทีไม่เหลือเอาจนได้ครับผู้เล่นหมายเลข อะไรนะดูหมายเลขไอ้หนู
หมายเลข10
หมายเลข10นะ
ลูกไอโอ
เอาพุทธิพัฒน์กาวงวิน ยิงประตูให้อนุบาลพรานกระต่าย
ขายกินข้าวไม่ใช่วิ่งมาขอตังค์กูนะ
<laughs> ขึ้นนำไปแล้วครับ
มาตังตรงลุงเลย
อนุพัฒน์กาวงวินหมายเลข10
อย่าแย่ให้โดนหมากิน
ไม่มีปังแก้วอ่ะ
แก้ว
เอาแล้ว
เทคโอเวอร์มานี่
โดนเทคโอเวอร์ครับผู้จัดการทีมไม่
โอ้โห
ไก่ครับเดี๋ยวเทคโอเวอร์ให้
เอาแล้วเอาตรงนี้ปับโอ้โห ว่าฟอร์มร้อนแรงเหลือเกิน ครึ่งแรกบุกหนักนะครับตอนนี้ทุ่งเมืองก็ยังต้านรับ ต้านการบุกเลยเดี๋ยวแน่นครับพอจะเสียไปลูกเดียวครับ
ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว
ได้ทุ่มเข้าไปครับอนุบาลพรานกระต่าย ทุ่มไปลูกนี้โอ้ย ยิงไปติดบล็อกไม่ได้ครับตรงนี้เคลียร์ออกมาโดน ทางฝั่งผู้เล่นของทุ่งเมืองได้ทุ่มครับสรวิทย์ถาวรทุ่มมา ไปที่ธนวัฒน์โพธิบัลลังก์ธนวัฒน์ยิงด้วยขวาโอ้ประตูเซฟโอ้จับยิงแรงเอาบอลไม่ออกครับซ้ำดาบสองไม่ได้ครับแต่เซฟของศิริวัฒน์สิริชัยราชอองโอ้โห เหนียวหนึบเลยประตูยิง สองดาบซ้อนๆ ได้เปิดเกมขึ้นมาครับ เอาป๊บมาติดบล็อก
วันที่ผมเจอพี่อ่ะผม
อย่างบล็อกได้เร็วครับจังหวะนี้ของทางฝั่ง ทีม
พี่สาวเราเข้าสู่ยูสุขี่ออกมาปุ๊บ
จังหวะสุดท้ายทัดบอลโดนผู้เล่นของอนุบาล
เปลี่ยนสายพานให้ไง
พรานกระต่ายออกผู้ตัดสินไพฑูรย์ไพโรจน์ชี้ให้ทางฝั่งทีม
ในส่วนมีสองเส้นคือสายพานเครื่องสายพานแอร์
ทุ่งเมืองอะคาเดมี่ทุ่มมา
มีแบนอันนึงแล้วก็
ตัดได้ไหมผู้ที่พักเก่าวินจากไม่อยู่แล้วผู้ตัดสิน ไพฑูรย์ไพโรจน์ปานวินโมพนาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับฟุตบอลเยาวชนรุ่น 11 ปี ผลปรากฏว่าเสื้อสีส้มครับอนุบาลพรานกระต่ายนำอยู่1-0จากผู้เล่นหมายเลข 10 วุฒิพัฒน์กาวงวิน พักสักครู่เดี๋ยวมาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อนะครับ คู่ต่อไป
โปรแกรมคู่ต่อไป
โรงเรียนบ้านพาน
นี่
ที่เป็นแบนๆที่เป็นร่อง
ถ้าไม้จูเนียร์กับบ้านพาน
เป็นศูนย์เลยรถใจ
ถ้าไม้จูเนียร์พบกับบ้านพรานนะครับเตรียมตัวนะครับ ถ้าไม้จูเนียร์กับบ้านพราน
อันนี้มาเรียนได้มินเนี่ย ตอนนี้ผมเขียนนี่นั่นไว้ใครลงใครลงใครลง